ปิดมาเนี่ยเราก็เจอกับหนุ่มคนหนึ่งครับที่มันกำลังอัดสบัดแฮมกับสาวเนี่ยเสร็จพอตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็พบว่าสาวเนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปไอ้หนุ่มคนนี้ก็คือพระเอกของเรานะครับแกอยู่ในห้องคอนโดเล็กๆในอเมริกาพอดูทีวีเนี่ยก็พบเจอกับข่าวแปลกๆนะครับว่ามีชาวเมืองเนี่ยเริ่มทำร้ายกันเองข้างฆ่ากันเองพอทีนี้พระเอกออกไปดูข้างนอกนะครับก็โอ้โหฮอตกเลยครับต่อหน้าต่อตาแล้วคนในเมืองก็กัดคอกันพระเอกก็เฮ้ยเฮ้ยเอาไงทีนี้งานเข้านะครับพอพระเอกกลับเข้าไปในห้องนะครับก็ไปเจอเขากับชายข้างห้องครับอยู่ดีแกก็หนีเข้ามาในห้องพระเอกครับพระเอกก็เฮ้ยเข้ามาได้ยังไงไอ้หนุ่มคนนั้นก็บอกว่าเออห้องไม่ได้ล็อกอ่ะไอ้หนุ่มข้างๆห้องเนี่ยมันก็มึนๆนะครับบอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยมันก็โดนคนมากัดที่คอมันนะครับแล้วพระเอกเนี่ยก็เห็นรอยแผลที่คอของไอ้หนุ่มคนนั้นก็โอ้โหหนักเลยทีนี้หนักเลยซึ่งไอ้หนุ่มคนนี้มันเข้ามาได้เพราะพระเอกไม่ยอมล็อกห้องนะครับพระเอกก็หันไปดูที่ทีวีที่กำลังเปิดอยู่นะครับในข่าวเนี่ยมันก็บอกว่าครับสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับให้ระวังคนใกล้ตัวที่โดนกัดหรือโดนข่วนจากซอมบี้นะครับถ้าโดนกัดหรือโดนข่วนเนี่ยก็จะติดเชื้อนะครับแล้วคนใกล้ตัวคุณก็จะมาแดกเนื้อคุณพอพระเอกมันได้ฟังอย่างนั้นนะครับแล้วพระเอกมันหันไปมองไอ้หนุ่มนะครับหนุ่มข้างห้องนี่ก็ตาเป็นสีแดงใกล้จะกลายเป็นซอมบี้แล้วแล้วพระเอกก็ไล่ออกไปครับออกไปออกไปไอ้หนุ่มข้างห้องเนี่ยมันก็ยอมออกไปแต่โดยดีนะครับแต่ว่าเกือบจะเป็นซอมบี้ข่าวในทีวีเนี่ยก็บอกให้ทุกคนน่ะกักตัวในบ้านตัวเองนะครับอย่าออกไปข้างนอกและทุกอย่างจะดีขึ้นเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้เช็คมือถือนะครับตอนแรกวันนี้จะเป็นวันที่พ่อแม่ของพระเอกเนี่ยมาหาพระเอกนะครับแต่ว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยส่งมาแต่ข้อความเสียงนะครับบอกว่าเออตอนนี้ไปหาลูกไม่ได้แล้วนะเออลูกดูแลตัวเองนะดูแลพี่สาวด้วยเราจะต้องรอดไปด้วยกันนะลูกพระเอกมันก็อ้าวมันอยู่ห้องคนเดียวนี่พี่สาวไปไหนก็ไม่รู้พระเอกมันก็ต้องนับวันนะครับนับวันไปที่จะต้องอยู่ห้องคนเดียวเพื่อรอการมาช่วยเหลือของพ่อแม่จากนั้นพระเอกเนี่ยมันก็คิดมากนะครับเริ่มหลอนจนเห็นภาพว่าพ่อมันเนี่ยมาหาแล้วก็มาช่วยมันแล้วก็ตามสูตรครับผ่านไปหลายวันเนี่ยอาหารก็เริ่มหมดน้ำเริ่มไม่มีครับไม่มีใครมาหาพระเอกเลยพอตกดึกพระเอกมันก็นั่งอัดวิดีโอไดอารี่ทุกครั้งนะครับเป็นไดอารี่ของตัวเองว่าตอนนี้ผมอยู่คนเดียวผมเหงามากมาช่วยผมทีจากนั้นพระเอกเนี่ยมันก็โมโหเครียดไม่รู้จะทำยังไงนะครับเหงาจริงๆก็เลยหยิบไม้เบสบอลไปตีใส่กระจกแตกหนึ่งนะครับสวยพี่สวยจากนั้นเสียงมันก็ดังครับเพราะความเหงาของพระเอกเนี่ยมันก็มีเสียงตุบลงมาจากห้องน้ำของพระเอกนะฮะพระเอกมันก็ไปดูต้นเสียงนะครับแน่นอนว่ามันเป็นเสียงซอมบี้ผู้หญิงนะครับที่หล่นตุบมาจากห้องน้ำเพราะว่ามันคลานมาจากช่องลมด้านบนตามเสียงพระเอกที่ทำกระจกแตกมาพระเอกมันก็รีบวิ่งไปแอบเลยนะครับเพื่อรอจังหวะให้ซอมบี้สาวเนี่ยมันเดินเข้ามาใกล้ๆนะครับแล้วพระเอกมันก็แอบไปข้างหลังซอมบี้แล้วก็ตีหัวหนึ่งทีซอมบี้ตายแล้วพระเอกมันก็อุ้มร่างซอมบี้เอาไปทิ้งนะครับแล้วก็ปิดช่องลมเพื่อให้ห้องมันเนี่ยปลอดภัยนะครับจากนั้นที่บ้านของพระเอกเนี่ยก็ส่งข้อความเสียงมานะครับฝากข้อความในเสียงเนี่ยมันบอกว่าเออลูกรักเราปลอดภัยดีนะตอนนี้อยู่ในออฟฟิศลูกไม่ต้องห่วงอย่าไปไหนนะมันอันตรายพอพูดจบนะครับในสายเนี่ยมันก็มีเสียงซอมบี้เข้ามาแห่เหมือนจะมาทำร้ายพ่อแม่พระเอกนะครับแล้วเสียงก็ตัดไปนั่นทำให้พระเอกเนี่ยร้องไห้เสียใจแล้วก็รู้เลยนะครับว่าพ่อแม่ของพระเอกเนี่ยน่าจะโดนซอมบี้แด็กซ์ไปแล้วจากนั้นพระเอกมันก็โมโหครับแค้นซอมบี้มากๆนะฮะหยิบไม้เบสบอลออกไปตีซอมบี้เลยนะครับเพื่อแก้แค้นแต่ว่าซอมบี้ข้างนอกเนี่ยมันมีเยอะจริงๆทำให้พระเอกเนี่ยสู้ไม่ไหวนะครับจนต้องหนีและในตึกพระเอกเนี่ยมันมีซอมบี้ฉลาดอยู่ตัวหนึ่งมันก็วิ่งตามพระเอกมานะครับแล้วก็ดันประตูใหญ่เลยแม่งพูดได้ด้วยมันบอกว่ามาได้วะมาเด้ มาดิวะพระเอกมันก็ดันประตูไม่ให้ซอมบี้เปิดได้นะครับแล้วสักพักหนึ่งซอมบี้มันก็เดินไปห้องอื่นพระเอกก็เครียดเลยนะครับไปนั่งสูบบุหรี่แล้วไฟก็ดับตอนนี้ไม่มีทั้งอาหารไม่มีทั้งน้ำไม่มีทั้งไฟจำนวนวันเนี่ยก็ปาเข้าไปตอนนี้สี่สิบสองวันเข้าไปแล้วพระเอกของเราเนี่ยก็เหงามากๆครับมันเหงาจริงๆไม่มีใครเลยพระเอกไม่มีความหวังแล้วตอนนี้เขาไม่มีคนที่เขาต้องรอเพื่อให้เขารอดกลับไปทุกคนรอบตัวเขาตายหมดแล้วและพระเอกเนี่ยก็หมดหวังนะครับกำลังจะฆ่าตัวเดสมอร์เด้งแต่ว่าพระเอกเนี่ยมันยืนอยู่ที่สูงครับมันก็ได้มองไปเห็นสาวตรงข้ามห้องโอ้โหน่ารักฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวทำให้พระเอกเนี่ยที่กำลังแขวนคออยู่มันดิ้นนะครับมีกำลังใจพอเห็นสาวมันได้พลังอยากจะยื้อชีวิตตัวเองอยู่ไม่อยากตายแล้วโอ้โหสาวสวยไม่อยากตายแต่พระเอกมันก็ดิ้นใหญ่เลยครับโชคดีนะฮะมันผูกไม่ดีครับเชือกไม่แน่นพระเอกมันก็หล่นรอดมาได้ครับแล้วพระเอกมันรอดมาเนี่ยก็รีบวิ่งไปทักสาวคนนั้นเลยนะครับไม่รู้เธอเห็นหรือเปล่าโบกมือใหญ่เลยแต่นี้พระเอกเนี่ยมันก็ไปอัดคลิปนะครับกับคอมมันเป็นคลิปสุดท้ายก่อนที่แบตจะหมด
เออวันนี้วันนี้ผมเจอสาวเธอน่ารักมากเลยนางเอกน่ารักอ่ะ
จากนั้นแบตก็หมดไปนะครับพระเอกก็รีบไปเขียนข้อความเพื่อที่ได้คุยกับสาวคนนั้นในตอนเช้าและแกเนี่ยก็พยายามที่จะโกนหนวดแต่งหล่อนะครับพอตอนเช้าพระเอกก็รีบไปทักนางเอกได้สำเร็จนะครับก็คุยกันได้แป๊บๆหนึ่งนางเอกก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่เพราะว่าเสียงมันดังเดี๋ยวซอมบี้มาแดกพระเอกก็เลยได้ว่าโอ้ยดีใจคักหลายและฝนเนี่ยก็ตกลงมานะครับพระเอกก็ออกมาอาบน้ำกลางแจ้งริมระเบียงแล้วเอาถ้วยถังกระมังหม้อเนี่ยมาลองน้ำฝนกินนะครับแต่พอตอนเช้าเนี่ยพระเอกแม่งก็หล่อเลยครับเพราะมันโกนหนวดได้แล้วจากนั้นพระเอกเนี่ยก็รีบไปทักสาวเลยนะครับโยนเชือกให้ห้องนางเอกเพื่อที่พระเอกเนี่ยจะได้ส่งของให้นางเอกนะครับส่งน้ำให้แต่ว่าพระเอกเนี่ยมันทำเสียงดังนะครับจนมีซอมบี้จากข้างล่างเนี่ยมันเห็นแล้วมันก็ปีนขึ้นมาที่จะมาหานางเอกนะครับพระเอกก็เลยเห็นท่าไม่ดีส่งเสียงดังให้ซอมบี้หน้าต่างที่มันปีนขึ้นมาเนี่ยมาหาห้องพระเอกแทนนะครับแต่พอพระเอกมันส่งเสียงดังนะครับหน้าห้องของพระเอกมันก็มีซอมบี้อยู่ครับฝั่งทางหน้าห้องเนี่ยมันก็จะบุกเข้ามาเหมือนกันนะครับมีตู้เย็นขวางอยู่พระเอกมันก็ไม่มีทางเลือกครับเลยต้องไปเคลียร์หน้าห้องก่อนนะครับแต่พระเอกเนี่ยมันก็ล็อกประตูระเบียงนะครับแล้วก็ไปตรงหน้าห้องเพื่อเอาตัวเนี่ยดันดันไว้ระหว่างที่เคลียร์ซอมบี้ประตูหน้าห้องเนี่ยนะครับพระเอกมันก็ส่งเสียงให้ซอมบี้หน้าต่างเนี่ยมาหาห้องพระเอกด้วยและซอมบี้หน้าต่างเนี่ยมันก็หลงกลนะครับมาอยู่ตรงระเบียงของพระเอกแล้วก็หัวโขกกระจกเรียกได้ว่าซอมบี้แม่งโขกจนมึนนะแล้วพระเอกก็เข้าไปตีพอตอนกลางคืนนะครับพระเอกก็ออกจากห้องไปทัวร์ครับแต่เนี่ยพระเอกเขาจะไปหาเสบียงนะครับเพื่อที่จะได้อยู่รอดแล้วก็มีเสบียงเพียงพอให้กับนางเอกจากนั้นพระเอกของเราเนี่ยก็ไปเจอศพที่นอนอยู่นะครับพี่แกก็ไปจิกกุญแจมาพอพระเอกเข้าไปห้องข้างๆได้นะครับก็ไปเจอกับศพหญิงสาวแล้วพระเอกมันก็เช็คว่าเฮ้ยเป็นซอมบี้ป่าวะศพมันนิ่งครับพระเอกก็เลยไปหาเสบียงต่อนะครับแล้วพระเอกก็เจอทั้งเสบียงแล้วก็อุปกรณ์ปีนเขาเพราะว่าเจ้าของห้องเนี่ยมันเป็นนักปีนเขาครับพระเอกเจอของที่เขาต้องการเพียบเลยนะครับแล้วซอมบี้เนี่ยมันก็ตื่นย้อนมานะครับจะแด็กซ์พระเอกเกือบตายนะครับแต่พระเอกเนี่ยไม่ตายเขารอดจากการโดนกัดนะครับแล้วก็รีบเอาของเนี่ยออกมาจากห้องเลยพอมาถึงห้องเนี่ยก็เช็คเจอเฮ้ยโดนกัดปะวะเนี่ยแต่ว่าพระเอกเนี่ยไม่โดนกัดนะครับอย่างที่บอกไปเขารอดเพราะว่าเขาเป็นพระเอกยังไงล่ะพอพระเอกไปเช็คดูของข้างในนะครับมันก็จะเป็นพวกอุปกรณ์สื่อสารซึ่งมันสำคัญมากๆพระเอกก็ดีใจเอ๊ จากนั้นพระเอกเนี่ยมันก็เปรี้ยวจัดนะครับได้วอแล้วมันก็เอาวอไปให้นางเอกครับมันปีนไปตรงพื้นนะฮะแล้วซอมบี้เนี่ยก็หาใหญ่เลยว่าแฮ่เสียงอะไรแต่ว่าพระเอกเนี่ยมันก็หลบหลบนะครับไม่โดนกัดแล้วมันก็ปลอดภัยเอาวอไปวางไว้ที่หน้าห้องของนางเอกได้พอตื่นเช้ามานางเอกก็ติดต่อไปหาพระเอกเลยนะครับพระเอกก็ยิ้มดีใจเขินเลย ผมไม่ได้คุยกับใครนานแล้วอ่ะแล้วพระเอกเนี่ยมันก็ถามนางเอกไปว่าเออมีแฟนไหมอ่ะนางเอกก็พูดเสียงน่ารักนะครับยังโสดอยู่พระเอกมันก็บอกว่าเออผมก็โสดเหมือนกันเนี่ยเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยมันเป็นยังไงมันเห็นสาวไม่ได้เลยนะครับวันต่อมาพระเอกก็ไปเปิดช่องลมของตัวเองนะครับตรงห้องน้ำแล้วก็คลานไปห้องอื่นเพื่อที่จะไปหาเสบียงเพิ่มนะครับแกเนี่ยอยากจะชวนนางเอกมาอยู่ด้วยนะครับแล้วพระเอกมันก็ไปเจอศพคนที่ตายแล้วนะฮะตกใจเลยทีเดียวจากนั้นพระเอกเนี่ยมันก็สุ่มไปลงอีกห้องนึงนะครับห้องนี้เหมือนจะไม่มีใครอยู่พอเปิดไปดูเสบียงในเสบียงก็เพียบเยอะมากๆนะครับมันพออยู่ได้หลายเดือนเลยพระเอกก็ติดต่อนางเอกไปนะครับว่าเออตอนนี้ผมเจอห้องนึงมีเสบียงอยู่เยอะมากๆเลยอยู่ได้เป็นเดือนๆนางเอกก็ถามไปว่าอ่ามีใครอยู่เปล่าพระเอกก็บอกว่าไม่มีนะมีแค่ตู้เย็นเนี่ยมาขวางประตูอยู่นางเอกก็เริ่มสงสัยนะครับว่าไม่มีใครอยู่แล้วใครเป็นคนยกตู้เย็นมาขวางประตูแล้วก็เตือนให้พระเอกเนี่ยรีบออกมาจากห้องนี้เพราะว่ามันอันตรายพระเอกก็บอกว่าเออผมขอเก็บเสบียงก่อนละกันถ้าคุณมีอะไรคุณก็ส่งสัญญาณเรียกผมได้เลยนะจากนั้นพระเอกมันก็เจอกับคนจริงๆครับมันเป็นลุงลุงแกก็บอกว่าแกคุยกับใครอะพระเอกก็บอกไปว่าคุยคนเดียวนะครับอันนี้ห้องลุงเปล่าพระเอกก็ถามนะครับลุงก็บอกว่าไม่ใช่แต่ว่าข้าเนี่ยมาที่นี่บ่อยแล้วทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนจะไว้ใจกันนะครับพระเอกเนี่ยก็ไว้ใจและทีนี้ลุงเนี่ยก็ชวนพระเอกคุยแล้วก็บอกว่าเออเอ็งหยิบเหล้าตรงนั้นมาหน่อยพอพระเอกเนี่ยมันหันไปหยิบเหล้าเท่านั้นแหละคาดสายตาจากลุงนะครับลุงก็ไม้มาตีหัวพระเอกก็หลับเลยครับพอพระเอกตื่นมาเนี่ยพระเอกก็เห็นลุงเนี่ยยืนอยู่ตรงหน้าแล้วครับแล้วก็บอกว่าเออมันจำเป็นเมียของฉันเนี่ยไม่ได้กินอะไรหลายวันละเธอน่าจะหิวคือเมียของลุงเนี่ยมันเป็นซอมบี้นะครับและตอนนี้พระเอกเนี่ยกำลังจะกลายเป็นอาหารของซอมบี้เมียลุงพระเอกก็ร้องไห้ขอชีวิตเลยนะครับและจู่ๆสัญญาณขอความช่วยเหลือจากนางเอกเนี่ยก็ดังขึ้นนะครับไอ้ฝั่งของลุงเนี่ยมันก็นึกว่ามีคนมาช่วยพระเอกมันก็รีบออกไปดูครับด้านพระเอกนี่ก็ดิ้นใหญ่เลยนะครับเพราะคิดว่านางเอกเนี่ยต้องการความช่วยเหลือแน่ๆได้รับอันตรายแน่ๆจึงส่งสัญญาณออกมาตัวเองก็รีบดิ้นใหญ่เลยนะครับจนที่มัดเชือกเนี่ยมันหลุดพอลุงมันกลับมาดูเมียมันนะครับพระเอกก็ผลักลุงให้เมียของลุงกินเลยครับเอากินกันเองไปเลยแล้วพระเอกเนี่ยก็รอดมาได้นะครับเพราะว่าลุงเนี่ยมันมัดพระเอกไม่ดีจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้วอวิทยุไปหานางเอกนะครับนางเอกก็บอกว่าตอนนี้ซอมบี้อยู่เต็มห้องเธอเลยแล้วนางเอกเนี่ยมาหลบอยู่ตรงระเบียงนะครับพระเอกก็บอกว่าเออกำลังไปเดี๋ยวนี้แหละพอพระเอกมันลงมาตรงพื้นนะครับมันก็เจอลูกซองครับพระเอกมันก็ยิงทิ้งไปหนึ่งนัดซอมบี้เนี่ยมันก็แห่มาสนใจแต่เสียงปืนนะครับส่วนพระเอกเนี่ยก็รีบไปรับนางเอกครับเพื่อที่จะพานางเอกเนี่ยไปห้องของตัวเองเป็นห้องที่ปลอดภัยที่สุดระหว่างทางเนี่ยซอมบี้มันก็เยอะมากๆนะครับพระเอกก็ต้องเผชิญหน้ากับซอมบี้ที่โคตรเยอะแล้วพระเอกมันก็ต่อสู้โดยที่ไม่ห่วงตัวเองเลยนะครับว่าจะโดนกัดไหมแล้วพอมาถึงหน้าห้องพระเอกเนี่ยพระเอกก็ให้นางเอกเนี่ยรีบเข้าห้องไปก่อนส่วนพระเอกมันก็เจอกับซอมบี้บอสนะครับเป็นซอมบี้ฉลาดที่มันพูดได้เนี่ยมันก็วิ่งมาบวกกับพระเอกใหญ่เลยและนางเอกเนี่ยมันก็อยู่ในห้องมองไม่เห็นว่าการต่อสู้เป็นยังไงได้ยินแต่เสียงพระเอกเนี่ยฟาดซอมบี้ S
S S
และจากนั้นพระเอกเนี่ยมันก็หนีเข้ามาในห้องนะครับแล้วก็เอาตู้เย็นมาขวางไว้แต่พระเอกเนี่ยมันมีเลือดเต็มตัวเลยครับมันก็บอกนางเอกว่าเออ
ใจเย็นๆผมยังไม่ปลอดภัยไม่รู้ว่าโดนกัดไหมคุณคุณรอก่อนนะ
พระเอกเนี่ยมันก็ไปที่ระเบียงนะครับรีบถอดเสื้อผ้าเช็คตัวเองใหญ่เลยว่ามันโดนซอมบี้กัดไหมเพื่อที่ว่าถ้าเกิดพระเอกเนี่ยมันเป็นซอมบี้นะครับมันก็จะแห่แล้วก็ตกตึกทันทีระหว่างพระเอกสอดเสื้อเนี่ยมันก็สั่งเสียกับนางเอกนะครับบอกว่า
คุณต้องรอดนะคุณอยู่ในห้องนี้ห้องผมเนี่ยปลอดภัยสุดมันมีอาหารเพียงพอเป็นเดือนๆแล้วจะต้องมีคนมาช่วยคุณ
พอพระเอกมันถอดเสื้อเช็คตัวเองนะครับเช็คดูสรุปว่าไม่มีรอยกัดนะครับรอดเฉยพระเอกมันก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่จะได้แอสปาแฮมกับสาวแล้ว แล้วพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็เฮกันนะครับเรียกได้ว่าสารภาพรักกันเลยจากนั้นก็มีเสียงจากซอมบี้มาตรงฝั่งประตูอีกทั้งคู่ก็ไปช่วยกันดันตู้เย็นไม่ให้ซอมบี้เนี่ยเข้าประตูมาได้แล้วทั้งสองคนก็ได้กอดกันบอกว่าเราจะรอดไปด้วยกันเราทั้งคู่แล้วหนังก็จบลงครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังซอมบี้คอนโดเรียกได้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยคล้ายๆกับ Alive เหมือนกันมากๆเลยแต่ว่าเป็นเวอร์ชันอเมริกาแล้วก็ผู้กำกับเดียวกันซึ่งต้นทุนในการสร้างหนังเรื่องนี้การถ่ายทำมันก็จะลดลงนะครับทำให้คุณภาพของหนังเนี่ยมันไม่ถึงกับเวอร์ชันของเกาหลีเพื่อนๆชอบกันไหมก็คอมเมนต์กันได้นะครับและถ้าหากใครชอบคลิปสปอยหนังซอมบี้หรือหนังกาวก็ติดตามช่องตีนแมวได้นะครับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปครับสวัสดีครับ